นี่คือระบบรดต้นทุเรียนอัตโนมัตินะครับ อ่าอยู่ที่บ้านธนาภิรักษ์วังหินรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นรูปแบบของคนขี้เกียจนะครับ อ่าตอนนี้มีทองอุไรนะครับ อ่าอยู่ใกล้ๆ ปลูกต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้เป็นดินภูเขาไฟนะครับหนึ่งรถหนึ่งคันรถนะครับนี่ รถอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติ
ไอ้มันอันเดียว อันเดียวตัวนี้
อ่าอันเดียวเท่านี้แหละ ลารถนะครับตัวนี้นะครับ ตั้งกับระบบเครื่องอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดตัวจ่าย น้ำในการรดต้นทุเรียนนะครับที่ตั้งไว้ ก็ ทำสำหรับช่วงที่ไม่อยู่นะครับที่ผ่านมาไม่อยู่ก็เลย ทำตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสายยาง มานะครับแถวนี้ไม่ค่อยได้รดเลย นะครับ สายยางจะไล่ไป นะครับ โอ้ยรถอัตโนมัตินะครับอัตโนมัติ ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน นี่มันสิหอดย่ามตั้งมันก็สิหดเองมันเลย แต่มันหดอยู่สามสิบนาที หญ้าที่งามอยู่ว่านี่เห็นบ่
หญ้ามันจุ่มมันก็งามแล้วเนาะ
โอ้ยอันต้นให้เกิดบ่เกิดไปเกิด
มันก็หญ้ามันงามหญ้า
อืมหญ้างามอยู่ว่า
มันก็ชุ่มเด้
อืม นี่เป็นระบบตั้ง รถอัตโนมัตินะครับ ตอนไม่อยู่บ้านมันก็จะรดให้ตัวนี้ตั้งทุกสิบสองชั่วโมงนะครับ สิบสองชั่วโมงรดหนึ่งครั้งนะครับ เช้าแล้วก็เย็นประมาณหนึ่งทุ่มอีกครั้งหนึ่ง เป็นแบบของคนขี้เกียจนะครับไม่ใช่คนขยัน
ไอ้มันไอ้อยู่ทั้งคุณเลยเดียว
เจ้าปุ่นเฮ็ดอยู่ เออเฮ็ดอยู่หน่อยหนึ่งเฮ็ดอยู่มัน หน้ามันบ่แห้งปานใดก็เฮ็ดเอาแต่พวก บักทั่วบักหยังอะนะ อยู่ในท่อน่ะ ก็นั่นหดอยู่สองเทื่อคือกัน นี่ครับระบบอัตโนมัติอัตโนมัติ รดต้นทุเรียนครับรดต้นทุเรียน หอมแบงเออแม่นอยู่เป็นดอก บริเวณรอบบ้านนะครับ ก็จะเป็นทองอุไร ส่วนต้นมะม่วงเป็นพันธุ์ดูไบนะครับ ปีนี้เป็นพันธุ์ดูไบ <laughs> ไม่มีไม่มีดอกไม่มีผลเล่นพันธุ์ดูไบ ส่วนอ่าตอนนี้เป็นหอมนะครับ เป็นหอมกับผักแป้นอ่ามีแต่หญ้าครับเนี่ย หอมเอามาจาก ฝายกกแคนโพไซนะครับ ออกดอกครับออกดอก ออกดอกครับออกดอก อ่านี่ก็เป็นต้นชวนชมนะครับ ชวนชม ตัวนี้ทองอุไรหน้าบ้านนะครับทองอุไรหน้าบ้าน ครับข้างหน้าก็จะมี ไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับ ไม้ประดับ ไม้ประดับไม้ประดับ ก็น่าจะเพียงพอคนละสองครั้งนะครับ โดยระบบอัตโนมัติ ต้นทุเรียน